คนญี่ปุ่นอายุเกิน 100 ปีมี 500 คน แต่ที่ยืนเดินช่วยตัวเองได้มีสติครบถ้วนมีประมาณ 100 คนลองดูข้อสรุปและนำไปปฏิบัติว่าทำไมอายุถึงยืน 1. ส่วนใหญ่ไม่กินมังสวิรัติ 2. ร่างกายส่วนใหญ่ท้วมไม่อ้วนลงพุงหรือผอม 3. กินนมและไข่ทุกวัน 4. มีคอเลสเตอรอลและความดันสูงกว่าปกติเล็กน้อย 5. ดื่มเบียร์ 1 ลิตรต่อวัน เบียร์กระป๋องยาว 1-2 กระป๋อง ไวน์ 2-3 แก้ว ดื่มเบียร์แล้วหลอดเลือดจะขยายตัว ความดันลดลงเวลาไปยืนฉี่บางคนเป็นลมหน้ามืดได้ 6. ยิ่งแก่อยากอายุยืนต้องกินโปรตีน เนื้อให้เพียงพอโดยเจาะเลือดดูอัลบูมินต้องมากกว่า 4 7. ออกกำลังกายแขนขายิ่งเดินสมองยิ่งเสื่อมยาก 8. ออกกำลังปากด้วยการขยับขากรรไกรกระตุ้นเลือดเลี้ยงสมองมากขึ้น เคี้ยวหมากฝรั่ง หัวเราะทำให้สมองเสื่อมช้าลง 9. อย่าอยู่คนเดียวหาเพื่อนคุยอย่าอยู่นิ่งเฉยหาอะไรทำตลอดเวลา อย่าให้ซึมเศร้าอย่าดูทีวีคนเดียวบ่อยๆโดยไม่ขยับแขนขา 10. ยิ่งอารมณ์รุนแรงยิ่งกระตุ้นสมอง ไม่ให้เสื่อมง่าย เจอเรื่องหัวเราะก็หัวเราะเต็มที่ เจอเรื่องเศร้าก็ให้ร้องไห้ออกมาดังๆจะป้องกันสมองเสื่อมได้ดีกว่าการฝึกสมองเสียอีก 11 อย่าปล่อยให้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง เฉื่อยชาต้องรักษาให้สดใสตลอดเวลา 12 พูดเรื่องสัปดนบ้างจะได้สดชื่นกระชุ่มกระชวย ทั้งหมดข้างต้น ทำเถิดดีต่อตนเองและประเทศชาติด้วย